สวัสดีครับ พา มา เบิ่งนะครับ ควายงามนะครับของเสี่ยน็อตนะครับเพชรกล้าณรงค์ฟาร์มนะครับอยู่ คลองสามนะครับลำลูกกานะครับ มาติดตามนะครับมาผมก็มาเล่นมาเที่ยวนะครับ มาเบิ่งนะครับ ก็ได้พามาเบิ่งเจ้าเพิ่มโชคนะครับกับ อีกหลายๆตัวนะครับมีแต่ตัวงามๆนะครับอยู่ในนี้นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าเพิ่มโชคนะครับ แซมหลายสนามนะครับแชมป์หลายสนาม รางวัลการันตีหลายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในก่อนนะครับอันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปนะครับ นี่ก็มีทั้งในคอกอีกนะครับ นี่นะครับมี พรรษานะครับพรรษาก็เป็น ได้แชมป์มานะครับมีแชมป์การันตีคือกันนะครับ อันนี้แม่กำไลนะครับแม่กำไลกับ ลูกนะครับลูกชาย ส่วนข้อมูลรายละเอียดนะครับก็ ผม ลงลึกบ่ได้นะครับบ่รู้ข้อมูลนะครับที่แท้จริงนะครับจะเบิ่งบรรยากาศนะครับ ควายงามๆนะครับของเสี่ยน็อตนะครับผู้ใด อยากเข้ามาเล่นนะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับผู้ใดอยู่ ใกล้นะครับ อยู่ใกล้ นะครับแถวกรุงเทพนะครับหรือ สะดวกนะครับมาได้เลยนะครับบ่ผิดหวังนะครับ เสี่ยน็อตใจดีนะครับใจดีนะครับแล้วก็เป็นกันเองนะครับ บ่ แบ่งชนชั้นนะครับ นี่นะครับโอ้ นี่ก็คือ น้องพรรษานะครับ เบิ่งกกหางนะครับโอ้บักใหญ่นะครับ หนาหนานะครับ นี่นะครับลักษณะควายงามนะครับผม ควาย มีแชมป์การันตีนะครับ หนาลึกนะครับ มีแชมป์อยู่ หลายตัวนะครับบ่ผิดหวังนะครับ ผู้ใดเข้ามานะครับมาเบิ่งควายงามมาเบิ่งแนวทางนะครับในการเลี้ยงนะครับ มา เล่นมาเที่ยวนะครับมาปรึกษาหารือกันนะครับ นี่ก็น้องพรรษานะครับ ทองท้องใบอยู่นะครับตอนนี้ท้องใบของเสี่ยโอนะครับชยันฟาร์มนะครับ <coughs> ทองใบก็ ราคาก็ สองล้านนะครับซื้อขายนะครับราคาซื้อขายกันนะครับ ก็เป็นราคา สูงที่สุดในประเทศไทย นะครับ ที่ซื้อขายกันสองล้านนะครับแล้วก็มีของ เสี่ยบินนะครับพี่บินบรบือนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ คันผมจำบ่ผิดก็จะเป็นนางพญานะครับ ตัวนั้นก็บ่ผิดหวังนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่กำไลนะครับโอ้ภาพสีมืดแดดจักหน่อยนะครับ แม่กำไลนะครับเนี่ย สูงนะครับเป็นควายสูงครับร้อย ห้าสิบกว่านะครับเกือบร้อย หกสิบนะครับเนี่ยผมว่า ลูกชายนะครับไว้ กำลังดื้อนะครับนะ แล้วก็อันนี้เพิ่มโชคนะครับพระเอกประจำคอกนะครับ ลูกช้างอุทัยนะครับ น้ำหนักก็ โอ้ตันสี่ว่าครับเนี่ยประมาณตันสี่ตันห้าแล้วล่ะผมว่านะครับ ผมเห็นป้ายน้ำหนัก ตันสามนะครับตันสามห้าสิบโลนะครับสามร้อยห้าสิบโลแต่ก็สิเป็น ข้อมูลเก่านะครับ อันนี้ก็ งามนะครับ บ่ต้องเว้าถึงนะครับเรื่อง กระดูกโครงสร้างนะครับเรื่องแข้งขานะครับ สาย เป็นลูกช้างอุทัยนะครับ ควายก็กำลัง เป็นวัยรุ่นนะครับ บ่ทันได้เป็นหนุ่มเต็มโตนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับนำเชื้อนะครับ ก็ บ่ผิดหวังนะครับด้วยพันธุกรรมของเขานะครับ ผลงานก็อีกจักหน่อยก็สิได้เห็นกัน นะครับเดี๋ยวผมมาติดตามให้อีกนะครับ มื้อใด มีผลงานเดี๋ยวผมมาติดตามให้นะครับ ผมว่าบ่ผิดหวังนะครับเบิ่ง กระดูกแข้งขานะครับขาใหญ่กว่าขาผมอีกนะครับเนี่ย สูงยาวนะครับแข้งขาใหญ่นะครับ โครงสร้าง ใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง <coughs> คอกครับอันนี้ก็เฮ็ดคอกใหม่นะครับนี่คอกนี่ เป็นคอกใหม่นะครับ นี่นะครับคอกใหม่ ผมติดตามทางเฟซนะครับ ก็เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ เฮ็ดคอกใหม่ขึ้นมานะครับ ก็มีแต่ตัวงามๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ การเริ่มต้นเลี้ยงนะครับ การคัดพันธุกรรมนะครับ การเลือกซื้อนะครับ ควายงาม ควายที่มาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองเข้ามาเบิ่งนะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์นะครับ ไว้ให้นะครับ เบอร์เสี่ยน็อตนะครับ ควายไทยไก่ชนนะครับ มีไก่ชนก็มีนะครับ ผู้ใดมักไก่ตีนะครับ สายเลือดดีๆนะครับ ดังๆนะครับ ผมว่าแนวหน้าของระดับประเทศนะครับ ก็อีกเป็นวงหนึ่งนะครับ ที่บ่ผิดหวังนะครับ ขั้นเรื่องของไก่ชนนะครับ นี่ก็ให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ งามงามนะครับ มีเผือกอยู่ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย อืม ตัวนี้ก็บ่ธรรมดานะครับ ร้อย เกือบร้อยห้าสิบพุ่นละตัวนี้ผมว่านะครับ ภาพก็สิมืดแหน่จักหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าอยู่ในคอกนะครับ ลูกก็มีแต่ลูกปังแปดริ้วก็มีนะครับ ผมเห็นติดตามในเฟซนะครับ แต่บ่รู้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวใครมาติดตามอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ผลงานนะครับ อืม มีแต่ตัวงามๆนะครับเนี่ย นี่เผือกนะครับ เผือกก็ลักษณะดีนะครับ บ่มีบ่มีผิดหวังนะครับตัวเนี้ย ผมว่าอนาคตก็ไกลนะครับ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบายนะครับ ควายน่าจะประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณสิบเดือนหรือฮอดปีนะครับ บ่เกินนี้นะครับ ควายเผือกตัวนี้นะครับ สวยนะครับ หาเบิ่งอีก ตัวนี้ก็สุดยอดนะครับ อันนี้เปื้อนโคลนจักหน่อย ตัวนี้หนานะครับ ลำตัวหนานะครับ ลึกแข้งขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ เป็นควายน่าจะประมาณปีนะ ผมว่า แต่ว่าเบิ่งเนื้อหนังแข้งขานะครับ กระดูกนะครับ กีบ กีบใหญ่นะครับ หางใหญ่นะครับ กกหางใหญ่ อันนี้ก็เป็นแม่ของตัวเมื่อกี้นะครับนะ ตัวนั่นนะครับ เป็นลูกของตัวนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับเนี่ย บรรยากาศการเลี้ยง อยู่ติดในเมืองเลยนะครับ เมืองหลวงเลยนะครับ กรุงเทพนะครับ ไกลกับมีนะครับ บรรยากาศดีนะครับก็ผู้ใดสนใจนะครับ เข้ามาเบิ่งก็เดี๋ยวผมดี หรือสนใจสอบถามนะครับ ข้อมูลหรืออยากได้น้ำเชื้อนะครับ เจ้าเพิ่มโชคนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรนะครับ เสี่ยน็อตไว้ให้นะครับ กะโทรมาสอบถามนะครับ มาเว้ามาปรึกษาพูดคุยกับเสี่ยน็อตได้นะครับ เสี่ยน็อตใจดีนะครับ เป็นกันเองนะครับผมมากะมาบ่ยากนะครับ มา จี พี เอส กะเพชรกล้าณรงค์ฟาร์มนะครับ ในพิมพ์ใน จี พี เอส ก็มาได้เลยนะครับ ที่คลองสามนะครับ คลองสามลำลูกกานะครับ มาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ มาเล่นนะครับ มาแชร์กันนะครับ ประสบการณ์สวยๆนะครับกะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในการแจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ